หมอลำเดี๋ยวนี้ตั้งขึ้นใหม่กะหลายแต่ก็ยังบ่หลายส่ำสมัยก่อนผมก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา เราไม่ได้กังวลว่าใครจะอยู่จะไปหรอกครับเพราะว่าผมยังคิดว่าผมมีศักยภาพพอที่จะมีผลงานรับใช้เจ้าภาพโดยที่บ่ได้กระทบหากสิมีคนสิอยู่สิไป แต่ว่าก็ไม่มีใครไปหรอก วงอื่นแม่น คือวงอื่นนะแม่นสิมี สวัสดิการหรือมีงานหรือมีความ ยกระดับอิหยังใดๆก็ตามแต่ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ใจครับบางอย่าง มันซื้อขายกันไม่ได้ด้วยเงินหรือปัจจัยอื่นๆการที่บอกว่า คือสุดท้ายแล้วผมก็พิสูจน์ตัวเองมา 8-9 ปีเนาะเขาก็อยู่กันแบบวิถีคือผมเป็นหมอลำโดยสายเลือด แล้วก็เกิดอยู่ ที่นี่นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะตายกับอาชีพหมอลำ ผมเป็นหมอลำโดยสายเลือด ผมก็เลยบ่ได้กังวลว่า มีวงใหม่เพิ่นตั้งขึ้นมาสวัสดิการดีลูกน้องสิบ่หนีหมดติ ผมก็มีเห็นมีใหม่ทุกปีแต่ว่าลูกน้องผมก็บ่เคยมีผู้ใดหนีเลย ก็ไม่มีใครออกเพราะว่า ไม่มีใครออกเพราะ การที่แบบว่า เอาเห็นสวัสดิการหรือเห็นอหย่างต่างๆนะ ทุกอย่าง มันตอบไม่ได้ทั้งหมด นะฮะ ของเฮาก็คิดว่าเราก็อยู่ได้ในระดับหนึ่งนะครับในระดับที่ของเราของเฮา ก็บ่หารที่จะไปเปรียบเทียบเพราะว่าหลักการการบริหารแต่ละวงน่ะมันไม่เหมือนกัน การบริหารแต่ละวงมันบ่คือกันนะครับ วงเฮาบางอย่างเราอาจจะไม่ได้พูดแต่คนที่อยู่เขารู้เขาถึงอยู่ได้ คนที่อยู่เขาก็รู้ว่าเฮามีหม่องใดดีหม่องใดเสียมันก็ดีทุกวงนั่นแหละแต่ละวงเขาก็ดูแลลูกน้องดีทุกวงนั่นแหละ มันก็อยู่ที่ตัวเรามากกว่านะผมว่าเรา จะอยู่กับวงไหนได้หรือเปล่า ขอแค่เป็นวงที่มีงานแล้วก็ได้รับค่าตัวเนาะหลักๆเลยส่วนสวัสดิการอื่นๆผมว่ามันก็ดีแหละครับถ้าทำได้ แต่ผมจะเป็นคนที่ถ้า ผมสิบ่เป็นคนที่เว้าอีหยังก่อนไหมเพราะว่าเราก็ กระเบิงเจ้าของเนาะเขาก็ชั่งน้ำหนัก นะเพราะว่าบางอย่าง ถ้าเราพูดออกมาแล้วอ่ะถ้าเราทำไม่ได้ มันจะดูไม่ดี นะครับ เราก็อยากมีสวัสดิการทุกอย่างเหมือนที่ แต่ละวงเพิ่นเฮ็ดเพิ่นประกาศประชาสัมพันธ์มาแหละครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าวงเฮามันก็มีดีคือกัน ถ้างั้นมันไม่ยืนหยัดมาได้8-9 ปีหรือ มีลูกน้องอยู่กันแบบมั่นคงได้ถึงขนาดนี้ นะครับวงเฮาก็ถือว่าเป็นวงอีกวงหนึ่งที่มีความมั่นคงนี่ศิลปินไม่ค่อยย้ายที่ย้ายที่มีออกมีเข้ามันเป็นแค่ส่วนเล็กส่วนน้อยนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่าตัวหลักๆนะตัวเก่าตัวแก่ แดนเซอร์คือกันคอนวอยคือกันโดยเฉพาะทีมงานคอนวอย เบื้องหลังผม แทบจะเป็นคนเก่าเกือบ 90%